สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับผมท็อปนัทเสกครับ
ขอเสียงข้างบนหน่อยค่ะเจนย่าร้องเพลงนะ
ครับ
แต่ว่าเชื่อว่าทั้งคู่เนี่ยก็ต้องร้องเพลงแบบเป็นดู
วันนี้ เนี่ยเราก็จะเห็นหลายร้านชั้นนำนะครับที่เป็นชื่อของคนไทยเนี่ยแหละเปิดตัวพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มีทั้งเซนาด้านะฮะคลาสสิก Greyhound Playhound นะครับ It's 9 AM Space นะครับ Curated by เอกทองประเสริฐนะครับ Painkiller Something Bodua นะครับ Wonder Economy นะครับแล้วก็ไบชาไลนะครับแล้วก็ชาก้าลอนดอน Animal House ด้วยครับ
โอ้โห นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ เรายังมีนิทรรศการมี Art X Tennis ด้วยนะคะ The Silver Factory นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นงานศิลปะนะคะ เป็นแรงบันดาลใจของพวกเรานะคะ ให้สร้างสรรค์งานศิลปะให้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีผลงานของจริงด้วยของแอนดี้วอร์ฮอลอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็มี Rickenstein จากนักสะสมไทยมาให้ชมกันถึงใกล้ๆเลย มูลค่าแต่ละชิ้นเนี่ย หาค่าเปรียบไม่ได้ เป็น
ไม่ได้เลย
มูลค่ามหาศาลมากๆเลยนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีแบรนด์ของคนเอเชียซึ่งได้รับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โด่งดังไปทั่วโลกนะคะ จากโยจิยามาโมโตะมีคอมเดอคาซง
ครับ
อิเซมิยากิ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยคุณนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Be Inspired with Reflection Cloud และก็ Be Inspired with Idea Flow นั่นเองค่ะ
ซึ่งเหมาะกับพวกเราทุกคนนะที่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับอยากจะมา inspire อยากจะมาหาไอเดียใหม่ๆนะครับสามารถมาที่ได้เลยซึ่งตอนผมเด็กๆเนี่ยผมก็นั่งอยู่แถวนี้นะคุณเจน
ใช่ค่ะ โอ้ยเราก็นั่ง hang out เขาเรียกว่ามา
นะ
hang out อยู่แถวนี้
ต้องแบบเป็นเด็กยามเซนน่ะคือต้องมาที่เนี่ย
ใช่แล้วเมื่อสมัยเจนเนี่ยนะสมัยอุ้ยพูดอย่างนี้แล้วมันดูเหมือนเก่าจริงๆไม่นานจริงๆไม่นานคือสมัยนี้เนี่ยจะเข้าวงการบันเทิงมันก็มีหลายหลายทางใช่ไหม
สมัยเจน เหมือนนานมากเลยใช่ป่ะ ครับ
ที่จะแบบเข้ามาในวงการบันเทิงได้ สมัยก่อนต้องมาเดินเตะๆแถวนี้นะคะ
คือจะมีพี่ๆแมวมองอยู่แถวนี้อยู่ตลอดใช่ไหม
ทุกคน จับตัวมาเลย ทุกคนเข้าวงการได้ยังไง อ๋อ ก็เดินอยู่แถวสยามอะค่ะ
แล้วตอนนี้ทุกคนก็เป็นแบบดาราซูเปอร์สตาร์ที่เห็นอยู่ทุกวันนี้อย่างคุณเจนเป็นต้น
จริงจริงจริงๆที่นี่เนี่ย
แรกของเราเนี่ยก็จะมีคุณบอยเนี่ยแหละ
ใช่
ที่เขาจะมาร้องเพลงใช่ไหมครับบอยครับ
ได้ยินไหมคะบอยคะ
บอยพร้อมไหมครับดื่มน้ำก่อนไหมฮะ
ญาญ่าพร้อมนะคะ โอเค
โอเค
เราเขาพร้อมแล้ว แล้วเราล่ะพร้อมที่จะลงจากเวทีนี้หรือยัง
ถ้าบอยพร้อมเราก็พร้อมเหมือนกันนะครับดังนั้นตอนนี้ขอเสียงดังให้กับบอยแล้วก็ญาญ่านะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับบอยปกรณ์ครับสวัสดีทุกคนครับ
ฉันเองก็งง ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ถามคนที่เคยเขาว่ามันคือความรัก พบกันไม่นานแล้วเราก็ห่างหายกันสักพักหันไป ไหน ก็เห็นหน้าเธอ เรา โมก็ยังไม่นอน มีเธอเป็นภาพสะท้อน อยู่ในใจ คือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเฝ้ารอคนอยู่ไกลไกลจะย้อนมา หากัน ไม่เคยสัญญาไม่เคยพูดว่ารักเลย หัวใจเจ้าเอ๋ยไม่เคยคิดไกลกว่านั้น ไม่ทันเท่าไร ก็เพลอก็ห่วงหาก็ผูกพันถึงคราวห่างกันเพิ่งรู้หัวใจตัวเอง เหงา จะกี่โมงก็ยังไม่นอนมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ ในใจ ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเฝ้ารอคนอยู่ไกลๆจะย้อนมา หากัน
อ้าวใครร้องได้ช่วยผมร้องด้วยนะสวัสดีข้างหลังด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีชั้น2ชั้น3ชั้น4ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีอย่างทั่วถึงกันนะ
เหงา จะกี่โมงเธอยังไม่นอน มีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ ในใจ ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเฝ้ารอคนอยู่ไกลๆจะย้อนมา ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเฝ้ารอคนอยู่ไกลๆจะย้อนมา รักกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ต้องขอบอกนะครับว่า ผมเป็นคนหนึ่งนะฮะที่คือไม่ต่างจากพี่เจนเท่าไหร่นะครับผมก็ค่อนข้างผูกพันกับสยามเซ็นเตอร์มา ด้วยอายุของผมนะ <laughs> ผมก็ ความจริงก็เริ่มผูกพันมาตั้งแต่ ช่วงม.ปลายนะครับจนเรียนมหาลัยเนี่ยก็เรียนอยู่แถวนี้ตลอดนะครับแล้วก็มาสยามเซ็นเตอร์บ่อยมากๆนะครับ วันนี้ได้เข้ามา สยามเซ็นเตอร์โฉมใหม่นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นโฉมใหม่รูปร่างหน้าตาจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับแต่ผมคิดว่าทุกคนคงจะรู้สึกเหมือนผมนะฮะว่ากลิ่นอายของความเป็นสยามเซ็นเตอร์เนี่ยยังคงอยู่นะครับไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปีนะครับก็เนื่องในโอกาสครบรอบ 40 ปีนะฮะแล้วก็ <coughs> renovate ใหม่ของสยามเซ็นเตอร์นะครับก็ขออวยพรนะครับให้ สยามเซ็นเตอร์นะครับเรียกว่าเป็นแหล่งรวมความสุขนะฮะที่มีผู้คนนะครับมาช้อปปิ้งมาทานอาหารอะไรกันเยอะๆนะครับแล้วก็เป็นแหล่งที่เวลาคนนึกถึงสยามเซ็นเตอร์ก็จะนึกถึงความสุขครับผมยินดีด้วยครับผมขอบคุณครับ อ่ะ แต่วันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวอย่างที่รู้กันนะครับมีใครอยากฟังญาญ่าร้องเพลงหรือยังครับผม ถ้าทางจะเบาไปนะฮะญาญ่าไม่ยอมลุกแค่เสียงเบาแค่นี้ใช่ไหมครับ อ้าวขอเสียงให้ญาญ่าหน่อยครับ โอเคเอามาพบกับญาญ่าครับผม
ขอบคุณค่ะพี่บอย สวัสดี ใครร้องเป็นก็ช่วยกันร้องนะคะ ฉันมันลอยทั้งวัน ว่าฉันกำลังเป็นอะไร ตัวฉันไม่เข้าใจ ก็ไม่เคยเป็นแบบ นี้ ไม่สนใจ ฉันกำลังเป็นอะไร คำถาม มากมาย สงสัยตัวเอง อย่างนี้ เพราะเธอเหล่านี้คือคำตอบ ของคนที่แอบรักเธอ ก็ดูแล้วประมาณนี้ ไม่เข้าใจ ใจมันอาจจะหลงรักเธอ มันเป็นเพราะอะไร ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร ไม่ชอบสักหน่อยแต่พอก็แอบไปบนทิ้งเธอ บ่อยๆสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักทำไม แบบนี้ รักหรือเปล่าโอ้ยตื่นเต้นจัง เลยค่ะมีแต่คนสวยๆหล่อๆนั่งอยู่ข้างหน้าแอบห่วงและห่วงเธอ ฉันก็ไม่เป็นอะไร คำถามนี้เลย สงสัยตัวเอง อย่างนี้ เพราะการว่านี่คือคำตอบ ของคนที่แอบรักใคร ก็ดูแล้วประมาณนี้ ไม่เข้าใจ ว่าใจมันแอบไปหลงรักเธอ เมื่อไหร่ ว่ามันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร ไม่ชอบสักหน่อยแต่ปากก็แอบไปบ่นถึงเธอ บ่อยๆซ้ำตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักทำไมอาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า ขอเสียงหน่อยค่ะ เป็นเธออย่างนี้ ช่วยกันร้องด้วยนะคะ ไม่เข้าใจ ว่าใจมันแอบไปหลงรักเธอ เมื่อไหร่ ว่ามันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร ไม่ชอบสักหน่อยแต่ปากก็แอบไปบ่นถึงเธอ บ่อยๆสับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักทำไมอาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า ขอบคุณค่ะ ค่ะก็อย่างแรกเลยนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีให้กับสยามเซ็นเตอร์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันเปิดวันแรก โอ้โหแค่ดูคนมาวันแรกมีคนยืนอยู่ข้างนอกยังเข้ามาไม่ได้เลยค่ะ ก็ รับประกันได้ว่าจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ก็ขอให้ มีคนเข้ามาตลอดเวลาขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณณเดชน์นะคะ
ครับบอยครับบอย
ขอบคุณบอย
บอยฮะแล้วก็ญาญ่าด้วยนะฮะเมื่อสักครู่นี้
ณเดชน์อยู่ตรงนี้แล้ว เมื่อกี้นี้เราก็เห็นหน้าณเดชน์เราก็เลยณเดชน์
ครับ